เข้มมุกดาภาษาใจส่งถึงใจไม่ต้องพูดก็รู้ว่ารัก ล่าสุดแม่หนิงปณิตา คุณแม่คนสวยของน้องนิรินทร์หรือคุณแม่ของหนุ่มเข้มหัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาล พระเอกหนุ่มชื่อดังจากทางช่องเจ็ดคู่จิ้นของสาวมุกดานรินทร์รัก ได้ปล่อยเพลงใหม่อย่างเพลงภาษาใจ เพลงรักที่ไม่ต้องพูดคำว่ารักแค่ใช้ภาษาใจ ซึ่งเวอร์ชันนี้จะออกให้ชมมิวสิกวิดีโอเต็มๆในวันที่ แปด สิงหาคมนี้ แต่แค่ปล่อยทีเซอร์มาก็ต้องบอกเลยว่าโด่งดังอย่างมากเลยทีเดียว เพราะดึงคู่จิ้นระดับตำนาน อย่างสาวมุกดาและหนุ่มเข้มหัสวีร์ มาร่วมเล่นมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ ต้องบอกเลยว่าดูเหมาะสมกับคู่นี้มากๆ เพราะเวลาที่ทั้งคู่อยู่ด้วยกัน ก็มักจะมีสายตาที่ทำให้ทุกคนต่างจับได้ว่าทั้งคู่เหมือนมีใจให้แก่กัน แต่ไม่กล้าข้ามเส้นจาก friend zone นั่นเอง แต่สามารถแสดงออกทางภาษาใจได้เป็นอย่างดี ฉะนั้นไม่ต้องพูดคำว่ารักทุกคนก็รู้แล้วล่ะค่ะว่าทั้งคู่เป็นคู่จิ้นที่รักกันจริงๆ แม่หนิงเนี่ยช่างทำเพลงออกมาได้ดีจริงๆ แถมมิวสิกวิดีโอก็ทำให้เห็นสาวมุกดาและหนุ่มเข้มอยู่ใกล้กันอย่างน่ารัก พร้อมกับทำกิจกรรมต่างๆ ที่ทำให้รู้เลยว่า คู่นี้ยังไงก็ไปไหนกันไม่รอดอย่างแน่นอน อยู่ด้วยกันทำให้แฟนคลับใจฟูแบบนี้ตลอดไปเถอะค่ะ มั่นใจว่าวันที่ แปด สิงหาคมนี้ ทุกคนจะต้องมีความสุข และช่วยกันชมมิวสิกวิดีโอเพลงนี้จนโด่งดังขึ้นมาอย่างแน่นอนค่ะ ร่วมกันให้กำลังใจหนุ่มเข้มหัสวีร์ สาวมุกดา แม่หนิงปณิตากันด้วยนะคะ
สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า